ครับวิดีโอนี้จะเป็นการสอน วิธีการเพิ่มไลค์หรือใช้งานเว็บไซต์ autobotclub.com นะครับ ก็ขั้นตอนแรกเนี่ยเราสมัครสมาชิกให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ก็คือกรอกชื่อผู้ใช้นะครับอีเมลตามด้วยรหัสผ่านนะครับ ที่ไม่จำเป็นต้องเป็น เชื่อมต่อกับ Facebook ของเราก็ได้ครับ หลังจากที่เราลงทะเบียนเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เรากดเข้าสู่ระบบ นะครับ ซึ่งในหน้าตานี้นะครับก็คือจะมีหน้าคำสั่งซื้อบริการทั้งหมดนะครับ ประวัติการสั่งซื้อนะครับ แล้วก็เติมเงิน แจ้งปัญหาการใช้งานนะครับ หรือสั่งซื้อหลายรายการนะครับ ทีนี้เนี่ยก็คือเราจะต้องไปที่เติมเงินก่อนนะครับ ซึ่งผมได้เติมไว้แล้วนะครับ เราสามารถที่จะใส่ตัวเลขเงินตรงนี้นะครับ ว่าเติม 100 บาทนะครับ สมมุติ นะครับ จากนั้นก็คือกดเติมเงินเลยนะครับ แล้วก็ให้เรา ทำการสแกนนะครับ QR code ตรงนี้ไปนะครับ เดี๋ยวผมจะเทส เติมเงิน ให้นะครับ ตอนนี้เงินมีอยู่ 493 บาทนะครับ หลังจากที่เรากดเติมไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ ก็คือให้เราไปที่ ปุ่มเรียบร้อยนะครับ เงินก็จะเข้าทันทีนะครับ 100 บาทเป็น 500 นะครับ หลังจากนั้นก็คือให้เราไปที่ปุ่มสั่งซื้อบริการนะครับ ซึ่งมันมีบริการ เยอะเลยนะครับ ตรงที่หมวดหมู่นะครับ ก็คือจำหน่าย Facebook เพิ่มสมาชิกในกลุ่มผู้ติดตาม แล้วก็ ปั้มไลค์ติดตาม แล้วก็ปั๊มถูกใจกับติดตามนะครับ ถูกใจโพสต์นะครับ แล้วก็ปั้มไลค์โพสต์นะครับ ของ Facebook ของ TikTok ก็มีนะครับ ของ Instagram ก็มี แล้วก็ของ Twitter YouTube ก็มีนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมเนี่ยวิดีโอนี้อาจจะเป็นการสอนวิธีการ ปั้มไลค์ปั๊มติดตามนะครับของ Facebook ก่อนนะครับ เดี๋ยวไปที่ ถูกใจโพสต์ก่อนนะครับ ซึ่งผมจะเลือกเป็นโพสต์นี้นะครับ ซึ่งมีเป็นแชร์นะครับ ซึ่งมีแค่ ยอดไลค์อันเดียวนะครับ เนี่ยนะครับ เราก็ copy link ก่อนนะครับ แล้วก็จากนั้นก็คือวางลิงก์ตรงนี้นะครับ แล้วก็ใส่จำนวนที่เราต้องการไป เช่นผมต้องการ 300 ไลค์นะครับ แล้วก็ 300 ไลค์เนี่ยก็คือระบบจะคำนวณมาว่าเป็นตัวเลข 27 บาท ให้เรากดสั่งซื้อนะครับ จากนั้นเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมไปต่อนะครับ ก็คือโพสต์เดิมนะฮะ ก็คือตอนนี้ยอดแชร์ไม่มีนะฮะ ผมต้องการเป็น300 แชร์นะครับ ก็คือลิงก์เดิมเลยนะครับ นี่ครับ ลิงก์เดิมเลยนะครับ ใส่ 300 แชร์ นะครับ เปลี่ยนหมวดหมู่นะครับ ให้เป็น ยอดแชร์นะครับ 300 แชร์ เดี๋ยวนะ มันจะมีของที่ ราคาถูก โอเคเนี่ยฮะ 300 แชร์ 8 บาทนะครับ กดสั่งซื้อนะครับ ผมสั่งซื้อ 2 รายการแล้วนะครับ ต่อมานะครับก็คือตอนนี้ยอด follower ผมเนี่ยจะอยู่ที่ 1,100 นะครับ เดี๋ยวผมอาจจะสั่งนะครับ order คือตอนนี้ถ้าเวลามันจะให้สร้างรายได้ได้นะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 5,000 ใช่ไหมครับ ก็คือเราไปที่เพิ่มติดตามนะครับ แล้วก็เลือกนะครับอันหนึ่งใส่ลิงก์แล้วก็ใส่ตัวเลขนะครับ ผมอาจจะเอาสัก1,000นะครับก่อน test นะฮะโอเค จากนั้นเนี่ยหลังจากที่เราสั่งซื้อเรียบร้อยเนี่ยก็คือเสร็จแล้วนะครับ ที่เหลือให้ระบบทำงานแบบอัตโนมัตินะครับ ไปที่ประวัติการสั่งซื้อนะครับ ก็คือก็จะมีประวัติ3คำสั่งซื้อที่เราได้ทำไว้นะครับ ก็คือของไลค์เมื่อกี้นะครับ ก็คือรอดำเนินการนะครับ แล้วก็ของแชร์นะครับ รอดำเนินการ แล้วก็ของปั๊ม Facebook นะครับ รอดำเนินการนะครับ นี่นะครับมาแล้วครับ ก็คือยอดแชร์มา 297 นะครับ ส่วนยอดไลค์เนี่ยกำลังทยอยมานะครับ ทยอยมาเรื่อยๆนะครับนี่ครับ